คู่ร้ายแสนรัก บทที่ 56 กระทั่งปลีกตัวออกจากห้องนั้นมาได้ ซางหลินถึงเข้าใจคำว่าเรื่องใหญ่ในความหมายของพวกเขา เธอหยิกเนื้ออี้หยางจนแขนแทบขาด ใครใช้ให้นายพูดจาเลอะเทอะ พวกเขาคิดว่าฉันกับนายไปทำเรื่องอย่างว่ากันแน่ๆ ตอนนี้งานเลี้ยงวันเกิดจบลงแล้ว ทั้งบนและล่างของตัวอาคารมีพนักงานเข้ามาทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู ตอนที่ซางหลินและอี้หยางผ่านมาตามทางเดินนั้น ผู้คนต่างทักทายพวกเขาตลอดทาง ใครบอกว่าฉันพูดจาเลอะเทอะ อี้หยางจับมือซางหลินแน่น ไม่ให้เธอทำตัวยุ่งยากอีกต่อไป พวกเขาไม่ได้เข้าใจผิดสักหน่อย แหมมันช่าง ซางหลินใบหน้าร้อนเผา เพราะกลัวว่าคนรอบข้างจะได้ยินเสียง จึงลากแขนอี้หยางเดินไปข้างหน้า ขึ้นบันไดมายังชั้นสอง ท่านย่าสุยจัดห้องพักไว้ให้พวกเขาอยู่ตรงทางเดินด้านขวา ท่านย่าเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าอกเข้าใจ จึงจัดห้องพักของทั้งสองให้อยู่ตรงข้ามกัน ซางหลินมาถึงห้องของตนก็ก้มหน้าหากุญแจ ใครเลยจะรู้ ค้นจนทั่วกระเป๋าแล้วก็ยังหาไม่เจอ เธอกำลังตกใจ กุญแจพวงหนึ่งพันถูกคนเขย่าอยู่ตรงหน้า อี้หยางยืนอยู่ทางด้านหลัง น้ำเสียงฟังดูยั่วยวน เธอจะเชิญหรือให้ฉันเข้าไปด้วยตัวเอง ซางหลินตัดสินใจดีดดิ้นพอเป็นพิธี เอาอย่างนี้ ฉันเข้าไปเตรียมตัวก่อน อีกเดี๋ยวนายค่อยตามเข้ามา อี้หยางยิ้มหยัน คิดว่าฉันจะถูกหลอกง่ายๆหรือไง จะปั้นน้ำเป็นตัวยังไม่แนบเนียน ฉันสามารถคิดว่าเธอเล่นตัวเพื่อยั่วฉันได้หรือเปล่า ยิ่งพูดยิ่งเลอะเทอะไปกันใหญ่ ซางหลินปวดหัวนัก ฉันก็แค่คิดว่ายังไงก็เป็นบ้านของคนอื่น ทำแบบนี้มันดูไม่ค่อยดี อี้หยางขยับเข้ามาใกล้ ยื่นมือนึงออกไปเปิดประตูด้วยตนเอง เสียเวลาคิดมาก ท่านย่าเล็กของฉันทำอะไรเด็ดเดี่ยวเปิดเผยกว่าเธอตั้งเยอะ เธอคิดว่าท่านไม่เข้าใจหรือไง เข้าใจหรือไม่ แล้วต่างกันตรงไหนเล่า เธอก็แค่รู้สึกเขินเท่านั้น ประตูห้องถูกเปิดออก แสงไฟจากทางเดินส่องเข้าไปได้เสี้ยวหนึ่ง ซางหลินกำลังหรี่ตามอง ก็ถูกคนด้านหลังผลักเข้าไป บานประตูปิดลง เขากอดเธอไว้จากด้านหลัง แนบแก้มลงตรงไหล่ซางหลิน ทั้งสองอยู่ในความมืดมิด โดยไม่เปิดไฟ ยืนนิ่งอยู่เช่นนั้นโดยไม่ขยับเขยื้อน โอบกอดแนบแน่น ราวกับอาศัยอีกคนเป็นที่พึ่งพิง ซางหลินแข็งทื่อไปทั้งร่าง ลมหายใจของเขาสัมผัสแผ่วไล้ลำคอ ราวกับมดตัวน้อยนับไม่ถ้วนกำลังเดินไต่ คันคะเยอไปถึงหัวใจ จนยากจะต้านทาน เธอบิดตัวไปมาอย่างไร้อิสระ สิ่งที่ตอบสนองจากเขากลับยิ่งทำให้ตื่นตะลึง ดูเหมือนเธอจะสัมผัสกับอะไรบางอย่าง สงครามเทวดาซาตานกินเวลาไม่น้อย สุดท้ายหญิงสาวก็ยื่นข้อเสนออย่างรอบคอบ พวกเราไปที่ห้องนอนกันดีไหม ยังไงก็ไม่ควรทำเรื่อง18บวกกันในห้องรับแขก นิ้วมือของเขากรีดไล้มาถึงคางของซางหลิน บรรจงจูบอยู่ครู่หนึ่งก็ยกยิ้ม พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงลึกซึ้งเย้ายวน ไปห้องนอนกันเถอะ กล่าวประโยคนี้จบลง ซางหลินพลันรู้สึกว่าแผ่นดินหมุนกลับด้าน เพียงพริบตาก็ถูกชายคนนั้นยกขึ้นขนานพื้น แล้วสาวเท้ายาวๆเข้าไปด้านใน ห้องนอนของซางหลินเป็นห้องชุดขนาดเล็ก เขาอุ้มเธอแล้วยืนนิ่งอยู่หน้าประตู แววตาของซางหลินค่อยปรับตัวกับความมืดสลัวทีละน้อย สุดท้ายก็เห็นการประดับตกแต่งภายในได้ชัดเจน เตียงกลมทรงยุโรปเต็มไปด้วยดอกไม้สีฟ้าครามสดใส เหมือนกับสายธาร บนเตียงยังมีกลีบดอกไฮเดรนเยียสีขาว จัดวางเป็นรูปหัวใจ ม่านไข่มุกห้อยระย้า ทอประกายใต้แสงจันทร์สาดส่อง สะท้อนแสงสีนวลดึงดูดสายตา ห้องนี้ถูกจัดเตรียมเสมือนโลกแห่งเทพนิยายในจินตนาการไว้ก่อนแล้ว รอแค่พวกเขาเข้ามาชื่นชม นาย เตรียมพร้อมไว้นานแล้ว น้ำเสียงของเธอพลันเปลี่ยนระดับ เขาพยักหน้ารับ ชอบไหม ชอบ คนผีทะเล นายทำอย่างนี้ ท่านย่าสุยจะต้องเดาได้ว่านายคิดอะไร ซางหลินอยากร้องไห้ แต่ไม่มีน้ำตา แบบว่าไม่ต้องหรูหราขนาดนี้ได้ไหม ซางหลินทำตัวน่าสงสาร แต่เขากลับยิ้มอย่างได้ใจ ท่าทางไม่อาจเลวร้ายไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ขอโทษนะ สำหรับเรื่องนี้ ฉันไม่อยากทำแบบเรียบง่ายเลยสักนิด อี้หยางก้าวเท้ายาวๆมาถึงขอบเตียง พอวางหญิงสาวลงก็ขยับชิดเข้าไปใกล้ ผ้าคลุมเตียงขาวสะอาด และมวลดอกไม้ถูกเธอกดทับไว้ด้านล่าง ราวกับได้นอนอยู่บนกีบบุปผา เป็นความงดงามเย้ายวนใจ อี้หยางค่อยๆก้มตัวลงมา ก้าวขาข้างหนึ่งขึ้นมา งอเข่าขนาบข้างตัวซางหลิน เผชิญหน้าสบตา พลางเอ่ยปอบ ที่รัก อย่ากลัวไปเลย ขนตาของเธอไหวระริก แต่ก็ยังคลี่ยิ้มบางๆออกมา ราวกับปราศจากความกังวล ไม่ใช่ครั้งแรกสักหน่อย มีอะไรน่ากลัว ชายหนุ่มตะลึงงันเล็กน้อย ผ่านไปนานก็ขยับประชิด แล้วพยักหน้ารับ ความจริงก็ไม่มีอะไรน่ากลัว ขาอีกข้างขยับขึ้นบนเตียง แล้วเคลื่อนตัวคล่อมร่างของเธอไว้ ซางหลินรู้สึกว่าตัวเองไร้หนทางหลบเลี่ยง อ่อนแอราวกับเถากาฝาก ทำได้เพียงแนบชิดกับไม้ใหญ่ เป็นความรู้สึกที่ห่างเหินมานาน ท่าทางของอี้หยางดูเคร่งขรึม มุ่งมาดปรารถนาจริงใจ ในด้านนี้เขาก็เหมือนกับผู้ชายปกติทั่วไป เป็นผู้นำเรื่องสัมผัสทางกายตามสัญชาตญาณ กระโปรงของเธอเดิมทีก็สั้นอยู่แล้ว ตอนนี้ถูกเขาปลดออกอย่างง่ายดาย ผ้าไหมนุ่มลื่นนั้น เมื่อถูกกำอยู่ในมืออี้หยาง ก็เป็นเพียงผ้าชิ้นเล็กๆเท่านั้น ยังไม่ทันไร ซางหลินก็รู้สึกเขินอายอย่างมาก คิดจะดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดบังเรือนร่าง แต่มือกลับถูกอี้หยางชักนำให้ช่วยเขาปลดเปลื้องเรือนร่าง ชุดสูทถูกถอด โยนลงไปกองอยู่กับพื้น กระดุมเสื้อเชิ้ตเม็ดเล็กๆเรียงเป็นแนว ถูกซางหลินปลดออกทีละเม็ด ทีละเม็ด ยิ่งถึงลำดับสุดท้าย มือก็ยิ่งสั่นเทา กระทั่งได้เห็นผิวพรรณของเขาเผยออกมา ใบหน้าของเธอก็ยิ่งร้อนเผา อี้หยางไม่ได้ปล่อยมือของหญิงสาว แต่ดึงมันลงมาแนบอก น้ำเสียงที่เดิมทีเรียบเรื่อย กลับเปลี่ยนเป็นตื่นเร้าอย่างยินดี หลินหลิน ลูบฉันสิ ลูบนาย อะไร เขาไม่ตอบคำถาม แต่บังคับจับมือเธอให้ตะเวนไปตามเรือนร่างแข็งกร้าว สุดท้ายก็พามาถึงหน้าท้องที่มีมัดกล้ามแน่นเป็นลอน นายช่าง ซางหลินกลืนน้ำลายลงคอ จิตใจฮึกเหิม เริ่มกดทับความเขินอายไว้ในส่วนลึก ฝึกยังไงเนี่ย กล้ามเนื้อหน้าท้อง นี่มันซิกแพคชัดๆ ใต้แสงจันทร์ตกกระทบช่างเย้ายวนใจ คิดไม่ถึงว่าเธอจะได้ร่วมเรียงเคียงหมอนกับชายหนุ่มสุดเพอร์เฟกต์ขนาดนี้ สวรรค์ช่างใจดีกับเธอจริงๆ จะต้องฝึกแบบจริงจังทำไม เธอลืมไปแล้วหรอว่าเมื่อก่อนฉันทำอะไร หลังรถจูบอันลึกล้ำ เขาก็กล่าวต่อให้จบ มีเรื่องที่ฉันเสียดายมานาน วันนี้จะได้ชดเชยสักที อะไร เรื่องอะไร ซางหลินถูกจูบจนหายใจเหนื่อยหอบ ดวงตาราวกับมีน้ำหล่อเลี้ยง มือของเขากดลงที่ผิวพรรณของเธอ ค่อยๆขยับเลื่อนลงไปด้านล่าง ผ่านช่วงเอว ต้นขา กระทั่งมาถึงบางแห่ง ก็หรี่ตาลงอย่างพึงใจ เรือนกายใกล้ชิดสนิทแนบ เขาจูบซับดวงตาของหญิงสาว แล้วเอ่ยเสียงแหบพร่า ดูสิว่าฉันร้ายกาจเท่าสีเช่อหรือเปล่า ฟ้าใสเมฆคล้อย สายลมอ่อนพัดรวยรินเย็นฉ่ำ เป็นวันที่เหมาะแก่การเดินทางกลับบ้านที่สุด พื้นเพซางหลินไม่ได้เป็นคนหนีโจว เพียงแต่ตอนแรกสอบติดมหาวิทยาลัยหนีโจว พอเรียนจบเลยทำงานอยู่ที่นี่ บ้านเดิมของเธออยู่ที่แถบเมืองก้วงชวน เป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางฝั่งตะวันตกของหนี่โจว ระยะทางประมาณ 300 กิโลเมตร ขับรถประมาณ 3 ชั่วโมง พวกเขาออกเดินทางตอน 8 โมงเช้า มาถึงก่อนเวลา 10 โมงครึ่งอย่างราบรื่น ขับรถมาถึงประตูหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ที่เฝ้ายามอยู่ อายุเกือบ 60 ปี แต่หูตายังใช้การได้ดีเยี่ยม พอเห็นรถของอี้หยางดูสง่างาม ไม่ธรรมดา อย่างแรกที่คิด ไม่ใช่ว่าของชิ้นนี้ราคาแพงแค่ไหน แต่กำลังคิดว่าเป็นรถของขาใหญ่ประจำหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้หรือเปล่า ความหรูหราร่ำรวยไม่อาจทำให้ปู่ใหญ่คนนี้ไม่โบกมือผ่านไปตามระเบียบ กับเอ่ยอย่างราบเรียบที่สุด รบกวนลงชื่อด้วย ไม่อย่างนั้นก็เข้าไม่ได้ ซางหลินชะโงกหน้าออกมานอกกระจกรถ ยิ้มพลางหัวเราะคิกคัก แล้วกล่าวทักทาย ปู่เฉิน หนูเองไงคะ ซางหลิน พอปู่เฉินเห็นเธอเท่านั้น ดวงตาพันพอประกาย ตะโกนเรียกด้วยน้ำเสียงสูงปรี๊ด โอ้โห นี่มันเสี่ยวหลินนี่นา ตอนนี้ก็ไม่ใช่ช่วงปีใหม่ หนูกลับมาได้ยังไง ไม่ต้องทำงานหรือ พูดไปสายตาก็กวาดมองผู้ชายที่นั่งอยู่อีกด้าน พันเอ่ยอย่างเข้าอกเข้าใจ อ๋อ ปู่รู้แล้ว ที่แท้ก็พาลูกเขยมาเยี่ยมพ่อแม่ นี่เป็นเรื่องมงคล พ่อแม่หนูจะต้องดีใจมากแน่ๆ ซางหลินก็เป็นเด็กที่ปู่เฉินคนนี้เห็นมาตั้งแต่เล็กๆ ถูกเขาหยอกเย้าแบบนี้ ใบหน้าก็เริ่มร้อนเผา ปู่อย่าล้อหนูเล่นเลย คราวก่อนไม่ใช่บอกว่าพี่เฉินจะแต่งงานตอนวันชาติหรอกหรือคะ ถึงตอนนั้นอย่าลืมแจกการ์ดหนูด้วย เออ พ่อแม่หนูคงรออยู่ พวกหนูไปก่อนนะคะ ปู่เฉินยิ้มตาหยี แล้วปล่อยให้รถผ่านไป ยิ่งเข้าใกล้จุดมุ่งหมาย หัวใจของซางหลินก็เริ่มเต้นรัว อี้หยางจับพวงมาลัย บางคราวก็ใช้มือหนึ่งกุมมือเธอไว้ อย่างเช่นในตอนนี้ ชายหนุ่มพลันขมวดคิ้วมุ่น ทำไมมือเย็นๆ เธอไม่สบายหรือเปล่า เปล่า ชายหนุ่มฉุกคิดขึ้นมาได้ ไม่มั้ง คงไม่ใช่เพราะตื่นเต้นหรอกนะ ฉันมาพบพ่อตาแม่ยาย ไม่ใช่เธอไปพบพ่อแม่สามีสักหน่อย คนที่ต้องกังวลน่าจะเป็นฉัน ซางหลินค้อนขวับ น่ารำคาญ ของเอามาครบหรือยัง บุหรี่เหล้า ผลไม้ ของบำรุงด้วยนะ ของพวกนี้เตรียมแล้ว น่าจะไม่ขาดเหลืออะไร อี้หยางหยุดรถ ขยับตัวปลดเข็มขัดนิรภัยให้หญิงสาว ถ้าประเพณีที่นี่ของพวกเธอไม่ต้องให้เจ้าบ่าวขนหมูทั้งตัวมาเป็นของขวัญ นอกนั้นพวกเราก็น่าจะเอามาครบแล้ว มือเรียวยาววางลงบนเข็มขัดสีดำ กลายเป็นสีสันตัดกันดูสดใส เขากับเธอมองหน้ากัน แม้แต่ลมหายใจก็ยังสัมผัสได้ ซางหลินรอให้ชายหนุ่มกดปุ่มปลดล็อก แต่เขากลับหยุดนิ่งโดยไม่ขยับเขยื้อน นายจะทำอะไร ริมฝีปากถูกเขาขโมยจูบอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มเอนกายกลับมานั่งที่เดิม ราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้น อี้หยางอมยิ้มแล้วเอ่ยว่า บริการครบถ้วนไหมขอรับ ซางหลินคำริมฝีปากเล็กน้อย พลันขยับมองกระจกตรงหน้า นายน่าเกลียดจริงๆ นี่มันจะถึงบ้านฉันแล้วนะ ถ้าทำอะไรบัดสีบัดเถลิง จนแม่ฉันมาเห็นเข้า จะทำยังไง ซางหลินยังคงบ่นอุบ อี้หยางลงจากรถ แล้วเดินอ้อมออกมาเปิดประตูให้เธอ ขณะเดียวกันก็ยื่นมือขวาจับขอบประตูรถด้านบนไว้ ฮองเฮาพะยะค่ะ เชิญเสด็จลงจากเกี้ยว ซางหลินมั่นใจแล้วว่าลิปสติกไม่เลอะ ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก จับจ้องกระเป๋าถือด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ให้ฮองเฮาอย่างข้าได้คิดดูก่อน อี้หยางเงียบไปนาน สายตามองไปยังเงาของคนตรงหน้า แล้วเอ่ยอย่างไร้อารมณ์ ฮองเฮา ใต้เท้าใหญ่และฮูหยิน น่าจะมาถึงแล้ว ใต้เท้าใหญ่ ฮูหยิน ซางหลินสั่นสะท้านไปทั้งร่าง พลันเงยหน้าขึ้น เห็นชายหญิงวัยกลางคน ยืนอยู่ที่ประตูหน้าตึกจริงๆ ทั้งสองกำลังใช้แววตาประหลาดใจ มองมายังพวกเขา สวรรค์ นั่นมันพ่อกับแม่ของเธอนี่นา พ่อกับแม่ ทำไมมายืนอยู่ที่นี่คะ พี่สาวล่ะ หนูเพิ่งโทรหาพี่ บอกว่าตอนนี้น่าจะถึงแล้ว ซางหลินกลืนน้ำลายลงคอ ลงมาจากรถช้าๆ เดินตรงเข้าไปหาคนทั้งสาม พ่อ แม่ เหมียวเหมียว หนู หนูกลับมาแล้ว สวรรค์ พวกเขาออกมากันตอนไหน เห็นฉากที่อี้หยางกับเธอเมื่อครู่ ที่เพิ่งจุดๆๆไหม อย่างไรก็ถือว่าเป็นผู้มีวัยวุฒิพอสมควร พบเจอเรื่องใดจึงไม่เหมือนวัยรุ่นที่แสดงอารมณ์ทางสีหน้า มารดาของซางหลินกระพริบตาปริบๆ ไล่ภาพที่เห็นลูกสาวแท้ๆ ถูกขโมยจูบออกไปจากสมอง ตอนนี้เพิ่งจะเผยรอยยิ้มได้ กลับมาแล้ว กลับมาก็ดีแล้ว แม่ทำกับข้าวที่หนูชอบไว้เต็มโต๊ะ รอหนูกลับมา พูดจบก็ปลายตามองคนด้านหลัง ท่านนี้คือ ซางหลินลากแขนอี้หยางขึ้นมาข้างหน้า เพื่อแนะนำอย่างเป็นทางการ แฟนหนูเองค่ะ อี้หยาง คราวนี้หนูตั้งใจพาเขากลับมาไหว้พ่อกับแม่ สองผู้อาวุโสสบตากัน เป็นแววตาที่คาดการไว้อยู่แล้ว เมื่อมั่นใจในความสัมพันธ์ก็ดี จากนี้จะต้องทดสอบให้ดีสักหน่อย แม่ของซางหลินคิดถึงเรื่องราวเมื่อวานตอนเต้นอยู่ที่ลานออกกำลังกายกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน พวกเขายังบ่นให้ฟังว่าลูกสาวอายุเกือบ30แล้ว ยังไม่ยอมแต่งงาน ไม่รู้ว่าจะรอไปอีกนานแค่ไหน ได้ฟังจบก็เริ่มกังวลใจขึ้นมาบ้าง คิดไม่ถึงว่าแค่ข้ามคืน ลูกสาวกลับพาหนุ่มรูปหล่อกลับมาเยี่ยมบ้าน ช่างทำให้คนเป็นแม่โล่งอก สบายใจขึ้นจริงๆ เรื่องดีๆแบบนี้ คราวหน้าตอนไปออกกำลัง จะต้องยืนแถวหน้าสุด แม่ของซางหลินประกาศคำมั่นสัญญาในใจอย่างหนักแน่น ซางเหมียวเหมียวที่อยู่ด้านข้างเอง ก็มองอี้หยางตาไม่กระพริบ ในที่สุดก็พึมพำออกมา ราวกับต้องมนต์สะกด พี่เขยช่าง หล่อขั้นเทพ ชมเกินไปแล้ว ซางหลินรีบขัดคอ ลูกเขยมาเยือนถึงเรือนชาน อาหารการกินก็คงต้องเปลี่ยนแปลงกันขนาดใหญ่ กอบกับหลังจากซางหลินฟื้นขึ้นมา เช้าวันรุ่งขึ้น เธอก็หาเวลากลับบ้านมาแล้วรอบนึง แม่ของเธอเพิ่งได้พบหน้าลูกสาวไปไม่นาน ดังนั้นจึงทุ่มเทความสนใจไปที่อี้หยางมากกว่า ซางหลินนั่งอยู่ด้านข้าง ได้ยินมารดาไต่สวนเขาด้วยวาจาคมกริบ ดวงตาก็เบิกกว้าง ซางเหมียวเหมียวเห็นเธอกินอะไรไม่ลง ก็คีบไส้ย่างหอมกรุ่นให้ซางหลินอย่างเอาใจ แล้วเอ่ยเสียงต่ำ อย่าตกใจไปเลย ผู้หญิงเราก็เป็นแบบนี้ ชาติหนึ่งจะดูมีบารมีที่สุด ก็ตอนพาแฟนมาให้แม่สอบสวนนี่แหละ ไม่อย่างนั้นคำโบราณจะบอกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าแม่ยายหรอ ซางหลินกัดไส้หอมๆเข้าไปเต็มแรงคำหนึ่ง แม่จะถามไปถึงบรรพบุรุษ18รุ่นของเขาอยู่แล้ว เหมาะสมซะที่ไหนกัน มีอะไรไม่เหมาะสม ถึงเข้าพิธีแล้ว ถ้าคิดจะเป็นลูกเขยตระกูลซาง ไม่ถามให้ชัดเจนจะได้ที่ไหนกัน ซางเหมียวเหมียวมองอย่างดุดัน ลูกสาวก็เหมือนน้ำที่สาดออกไป ไม่ทันใดก็เอ็นเอียงเข้าข้างสามี ซางหลินค้อนขวับ กินไส้ย่างนั้นต่ออย่างอึดอัดใจ ซางเหมียวเหมียวกรอกตาไปมา แล้วซักไซ้ประเด็นสำคัญ นี่ ฉันพูดคำว่าสามี พี่ก็ไม่เห็นปฏิเสธ อะไรกัน หรือว่าพวกพี่มั่นหมายกันแล้ว โต๊ะอาหารไม่ใหญ่นัก ถึงแม้สงครามระหว่างแม่ยายกับอี้หยาง จะดุดันเกรี้ยวกราด แต่เสียงของพวกเธอก็ยังเข้าสู่โสตประสาทของทุกคนจนได้ แม่ของซางหลินแววตาวาวโลด พลันพูดจาออกมาอย่างตรงประเด็น เสี่ยวอี้ เล่าให้แม่ฟังสิ ลูกกับซางหลิน พัฒนากันไปถึงขั้นไหน ตัดสินใจจะแต่งงานกันหรือยัง อี้หยางเตรียมพร้อมอย่างดีและหนักแน่น ครับ อันที่จริงไม่นานมานี้ ผมก็ขอหลินหลินแต่งงานแล้ว ส่วนเธอเองก็รับปาก ครั้งนี้เลยตั้งใจกลับบ้านมาพร้อมเธอ เพื่อขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ ขอแต่งงานแล้ว ซางเหมียวเหมียวตะลึงงัน มือหนึ่งจับแขนซ้ายซางหลินแน่น แหวนล่ะ แหวนขอแต่งงานอยู่ที่ไหน พี่เขยคงไม่ได้ลืมให้แหวนหรอกนะ อย่าปิดบังเลย รีบเอาออกมาให้ดูเร็วๆเข้า เดิมทีซางหลินกังวลว่าเพิ่งพบหน้ากันวันแรกก็ให้พ่อแม่เห็นแหวนทันที จะสะเทือนใจเกินไป ก็เลยถอดเก็บไว้ในกระเป๋า คราวนี้ถูกน้องสาวเร่งเร้า จึงต้องหยิบออกมา วงนี้แหละ มีอะไรน่าดูกัน กล่องสีน้ำเงินถูกเปิดออก ด้านในบุกำมะหยี่สีดำเป็นพื้น ยิ่งทำให้แหวนดูโดดเด่นดึงดูดสายตา ซางเหมียวเหมียวประเมินขนาดเล็กใหญ่ของแหวนวงนั้น แล้วก็กุมอกอย่างเกินจริง นี่ หรือว่านี่คือไข่พิราบที่เขาพูดกัน ดูหนังแฟนตาซีมากเกินไปแล้ว ใหญ่ขนาดนั้นซะที่ไหนกัน ซางหลินสวมแหวนแล้วยื่นให้ทุกคนดู เขาเลือกเองค่ะ ตอนแรกไม่ได้ใส่ เพราะไม่อยากให้รู้สึกว่าเร่งรัดเกินไป ซางเหมียวเหมียวจับมือเธอมาเพ่งพินิจ เล็กกว่าไข่พิราบอยู่สักหน่อย แต่ว่าดูสีแล้วเป็นพลอยแดงหรือเปล่าคะ เป็นเพชร อี้หยางตอบเรียบๆ สายตาที่มองซางหลินเต็มไปด้วยคำถาม นี่เป็นแค่แหวนมั่น ถ้าเธอชอบ ตอนแต่งงานค่อยเลือกไข่พิราบก็ได้ ซางเหมียวเหมียวถูกคำว่าเพชรทำให้อึ้งงัน จากนั้นก็ถูกท่าทางแสนดีของพี่เขยที่ปฏิบัติต่อพี่สาวของตนเล่นงาน จนตกตะลึง พริบตาเดียวก็เงียบกริบลงอย่างน่าประหลาด พ่อของซางหลินเห็นพวกผู้หญิงเงียบกันไปหมด ก็ใช้ตะเกียบคีบซี่โครงหมูหวานให้อี้หยาง ยิ้มแล้วเอ่ยเชื้อเชิญ เสี่ยวอี้ ชิมที่พ่อทำสิ หลินหลินชอบกินที่สุด ลองดูว่าถูกปากไหม อี้หยางมองกระดูกหมูในชาม พลันคลี่ยิ้มออกมาได้ หลินหลินเคยเล่าให้ผมฟัง บอกว่าถ้าผมมาที่บ้าน สิ่งที่ต้องทำก็คือ ชิมผัดกระดูกหมูหวานฝีมือคุณพ่อ รอมานาน วันนี้จะได้กินสักที วันหน้าถ้าคุณพ่อมีเวลา ช่วยสอนให้ผมทำหน่อยได้ไหมครับ ไม่อย่างนั้นผมคงกังวลว่าแต่งงานไปแล้ว เธอจะคิดถึงกระดูกหมูหวานของคุณพ่อทุกวัน จนวิ่งไปวิ่งมาไม่หยุด คำพูดนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีพลังอำนาจร้ายกาจแค่ไหน ซางเหมียวเหมียวมีสีหน้าเจ็บปวดถึงขีดสุด นึกในใจว่าเป็นโสดตัวคนเดียวก็เจ็บแค้นเกินทน เห็นคนรักกันจะเอาไฟเผาให้ตาย แม้แต่แม่ของซางหลินยังมองอี้หยางอย่างตกตะลึง คิดไม่ถึงว่าผู้ชายอย่างเขาที่ชาติกำเนิดไม่ธรรมดาจะพูดจาแบบนี้ออกมาได้ ซางหลินเองก็อึ้งงัน จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยพูดเรื่องพวกนี้ไปตอนไหน กระทั่งอี้หยางยิ้มให้ เธอถึงเพิ่งนึกออก ที่แท้ก็เป็นช่วงที่พวกเขาเพิ่งไปถึงเซี่ยทิง เธอกับอี้หยางอยู่ในห้อง คิดถึงชีวิตในโลกปัจจุบัน ตอนนั้นเธอเล่าอย่างดีอกดีใจ ฉันจะบอกนายให้นะ พ่อใหม่ฉันนิสัยดีมาก อบอุ่นพึ่งพาได้ ชงชาก็เก่ง ฉันเอาเขาเป็นต้นแบบ เวลาหาแฟนในอนาคตเชียวนะ นายต้องลองชิมผัดกระดูกหมูหวานของเขา อร่อยจนยอมตาย รับรองว่านายกินรอบหนึ่งแล้วจะลืมไม่ลง ดังนั้นเขาเลยถามว่า แต่ฉันทำกับข้าวไม่เป็น ปฏิบัติต่อเธออย่างไม่อบอุ่น เธอผิดหวังบ้างไหม ตอนนั้นเธอเชิดคางตอบเขาไปว่า ผิดหวังสิ ดังนั้นกลับไปนายจะต้องเรียนทำอาหารกับพ่อของฉัน ไม่อย่างนั้นก็ฝันไปเถอะว่าจะได้แต่งเข้าตระกูลซาง เธอกล่าวอย่างดุดัน แต่เขากลับไม่ว่าอะไร ทำเพียงขยับเข้ามาใกล้ แล้วส่งเสียงต่ำๆ ดี ถึงตอนนั้นฉันจะต้องเรียนรู้จนได้ ไม่ทำให้เธอผิดหวังแน่ เรื่องราวเนิ่นนานขนาดนั้น เขายังคงจดจำเรื่อยมา มีอาหารเลิศรสของครอบครัวที่เธอคิดถึง วางอยู่เต็มโต๊ะ แต่ซางหลินกลับมองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างตกตะลึง กระทั่งซางเหมียวเหมียวกระแอมออกมา แล้วเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึม อะแฮม ในเมื่อเป็นแบบนี้ พวกเรามาคุยเรื่องใหญ่กันดีกว่า จะไปจดทะเบียนสมรสกันวันไหนคะ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ